สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจพี่แป้งปั้นข้าราชการนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับครูส้มเหมือนเดิมนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะ ก็พิมพ์ชื่อเล่นจังหวัดทักทายครูส้มได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสเนาะ ครูก็มีข้อสอบนะคะ ข้อสอบเก่าก.พ.ปีน่าจะหกสองนะคะ ตัวนี้ปีหกสองปกติครูคิดว่าจะเฉลยข้อสอบอ่าปีปีนี้นะคะ ก็คือเพิ่งจะสอบไปเมื่อวันอาทิตย์นะคะ แต่พอดีว่าครูส้มเนี่ยเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็เลยจะเฉลยข้อสอบตัวนี้ก่อน อาทิตย์หน้าถึงจะเป็นการเฉลยข้อสอบปีหกสี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะสวัสดีคุณนิวค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ไปทำข้อสอบคุณนิวทำได้ไหมคะรอบนี้ ข้อสอบยากไหมคะภาษาอังกฤษ หรือว่าทุกๆวิชาเลย สอบผ่านไหมเอ่ย รอลุ้นเนาะ <laughs> มีลุ้นใช่ไหมคะอ่ารอลุ้นผลสอบดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ครูส้มก็มีคำคมมาฝากทุกคนนะคะ ลืมความผิดพลาดและความล้มเหลวไปซะ จดจ่อแต่สิ่งที่จะเริ่มต้นทำและลงมือทำคำคมตัวนี้มาจากกระปุกนั่นเองนะคะ กระปุกเนาะ สวัสดีค่ะคุณณัฐวัฒน์ สวัสดีทุกๆทุกทุกๆคนนะคะอ่ะความหมายของเขาก็คือนะคะ เหมือนกับสถานการณ์ตอนนี้เลยนะคะ ครูส้มพยายามเอาคำคมที่เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ ลืมความผิดพลาดก็คืออ่าหลายคนอาจจะดูแนวข้อสอบเฉลยข้อสอบไปแล้วนะคะหลายคนก็บอกว่าตอบถูกบ้างผิดบ้างเนาะรอลุ้นอีกทีนะคะ รอลุ้นอีกทีว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะน้องแอเป็นยังไงบ้างเอ่ย ภาษาอังกฤษครูส้มทำได้ไหม <laughs> อ่ะหลายๆคนก็ไปดูเฉลยแต่ละเพจแล้วเนาะว่าอ่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหเฉลยมา อ่า ยี่สิบห้า ข้อถูกกี่ข้อคะ <laughs> รอลุ้นนะคะ รอลุ้นว่าจะผ่านหรือเปล่า อ่ะ แต่บางครั้งเราก็ต้องเผื่อใจไว้เนาะ เผื่อใจไว้อะไร เพื่ออะไรนะคะ เผื่อใจไว้เพื่อเราจะได้มีเวลาเตรียมตัวนะคะ อ่านหนังสือต่อไปนะคะ เดินหน้าต่อไป ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ผลสอบในตอนนี้ แต่สำหรับคนที่เตรียมตัวพร้อมอยู่เสมอ จะเป็นคนที่เดินไปสู่เส้นชัยได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ อ่า อย่าจดจ่อที่เดิมเนาะ อย่ามัวแต่รอลุ้นให้เรานะคะ พยายามลิสต์ข้อสอบที่เราเจอมาในห้องสอบ ลิสต์เอาไว้นะคะ ว่าเจอข้อสอบแบบไหน แล้วกลับไปอ่านทบทวนดูนะคะ ว่าเราผิดพลาดตรงไหนนั่นเองนะคะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มเฉลยข้อสอบกันเลยนะคะ อ่า วันนี้คนก็จะน้อยๆใช่ไหมคะ วันนี้ <laughs> สงสัยจะอ่าเพลียกับข้อสอบไปเยอะแล้วนะคะ ยิ่งยิ่งเฉลยข้อสอบยิ่งเพลียไปใหญ่เลยนะคะ รอลุ้นไปนะคะ ไม่เป็นไร ยังเปิดสอบอีกนะคะ สวัสดีค่ะคุณแดน คุณแดนทำข้อสอบได้ไหมเอ่ย อ่า ครูส้มก็ในกลุ่มก็จะมีสรุปย่อให้เนาะ ถ้าอ่านจริงๆนะ ครูส้มว่าได้หลายข้อเลยนะคะ <laughs> จบคอร์สแล้วคราวหน้าครูจะเก็งข้อสอบไว้เลยนะคะ เก็งข้อสอบอ่านไปสอบเลยนะคะ อ่ะ ข้อแรกวันนี้นะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ อ๋อ คุณแดนสอบวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ใช่ไหมคะ โอเค พอเจอแนวข้อสอบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ครูส้มว่าภาษาอังกฤษไม่ยากนะ ไม่ยากนะคะ เราพยายามทำข้อสอบข้อที่ง่ายที่สุดนะคะ ให้มันผ่านนะคะ ให้ผ่านเกณฑ์ให้ได้ โอเค ข้อ ข้อง่ายนี้อย่าปล่อยไปเลยนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ situation ก็คือ at an interview interview ก็คือการสัมภาษณ์งานนะคะ อยู่ที่การสัมภาษณ์งานแล้วตอนนี้นะคะ มีใครคุยกันบ้าง มีจอห์นกับแอนนา มีจอห์นกับแอนนา จอห์นบอกว่า What does your mother do? What does your mother do? แอนนาบอก ขีดนะคะ She is working woman. B she is beautiful woman. อ่า B นะคะ ขออภัย She is a beautiful woman. C she's secretary.
อ่าก็คือเลขานั่นเองนะคะ เลขานั่นเอง D she is super mom ข้อนี้ก็ง่ายนะคะ เก็บแต้มไปเลยนะคะ เก็บแต้มไปเลย ใครได้คำตอบแล้วนะคะ ใครได้คำตอบแล้วส่งมาเลยเนาะ ข้อสี่นะคะ คุณมาเบลบอกว่าข้อสี่ คุณนิวก็ตอบข้อสี่นะคะ อ่า ข้อสี่ เขาถามว่าอะไรคะข้อนี้ super mom <laughs> ข้อสี่ คุณบุ๋มเป็น super mom หรือเปล่าคะ <laughs> ตอบ super mom อ่า แต่ก็ตอบคือข้อสี่นั่นเองนะคะ Secretaries อ่า เขาบอกว่าอะไรตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า mom เนี่ย what does your mother do ก็คือแม่เนี่ยทำอะไร ทำอะไรในที่นี้ก็คืออาชีพอะไรนั่นเองนะคะ อาชีพอะไร แอนนาก็ตอบว่า อ่า working working woman ก็คือเป็นผู้หญิงทำงาน เป็นผู้หญิง อ่า สวย เป็นผู้หญิงสวยนะคะ เป็น อ่า เลขานั่นเองนะคะ super mom ก็เป็น ผู้หญิงแบบ super mom เนาะ เข้าใจกันเนาะ โอเค ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสี่นั่นเอง อ่ะ รับไปหนึ่งแต้ม ปรบมือรัวๆค่ะ ใครตอบถูกกดหัวใจรัวๆเลยค่ะ ข้อนี้สองแต้มไปเลยนะคะ ต่อไป ข้อเจ็ดนะคะ หลายๆคนนะคะครูเห็นตอบในเพจมาแล้ว <laughs> โอเค หัวใจรัวๆนะคะ ไปสองคะแนนแล้วเนาะ ข้อเจ็ดสิบนะคะ อ่า ตอบถูกหลายคนเลยนะคะ คุณบุ๋ม คุณณัฐวัฒน์ คุณนิว คุณแดนด้วยหรือเปล่าเนาะ อ่ะ ต่อไปเจ็ดสิบนะคะ situation ก็คือ at interview ก็คือที่สัมภาษณ์งาน เจนนี่ เจนนี่กับชาติชายนะคะ Do you live in Bangkok คุณเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพไหม ชาติชายบอกว่า No I'm not ไม่ ฉันไม่ได้อยู่ ที่กรุงเทพ แล้วเจนนี่ก็ถามต่อว่า Oh really จริงเหรอ แล้วเขาจะถามอะไรต่อนะคะ แล้วเขาจะถามอะไรต่อ เพราะเขาตอบว่า นครราชสีมา นครราชสีมาก็คือจังหวัดนครราชสีมาเนาะ อ่า เขียนสวยมากนะคะ โอ้ really ตัวนี้นะคะ อ่ะ มีตัวเลือกให้ก็คือ where do you want to go B where do you from C where are you D how are you ข้อนี้นะคะ เป็นข้อสอบที่ถือว่าง่ายที่สุดนะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ อ่ะ ถ้าเราคิดว่าง่ายแล้วเนาะ เราก็ต้องตอบถูกใช่ไหม อ่ะ <laughs> เราก็ต้องตอบถูกใช่ไหม อ่ะ คุณซีตอบ อ่ะ คุณ คุณบุ๋มบุ๋มตอบข้อสี่นะ อ่าดูดีๆนะคะ ดูดีๆเนาะอ่าอันไหนที่เราควรตัดไปเนาะ Where do you want to go คุณต้องการจะไปไหน มันไม่น่าจะเปลี่ยนเรื่องว่าคุณจะไปไหนเนาะอ่าถามว่าคุณมาจากกรุงเทพหรือเปล่า ไม่ ฉันไม่ได้มาจากกรุงเทพเนาะ จริงเหรอ นะคะ จริงเหรอ อ่าแล้วก็ตัวนี้ Where are you from คุณมาจากไหน อ่าได้ไหมตัวนี้ ได้นะคะ Where are you Where are you ตัวนี้แปลว่า คุณอยู่ไหนใช่ไหมคะ คุณอยู่ไหน อ่า แล้ว D how are you คุณสบายดีไหม ข้อนี้ก็ตัดไปนะคะ ตัดไป เหลืออยู่สองข้อ แต่ที่จริงแล้วเนาะ มันก็ตัดไปได้เลย แต่ครูเห็นหลายๆคนนะคะ ก็ตอบข้อ C มา ครูก็เลยเก็บไว้ก่อน <laughs> อ่า เก็บไว้ก่อน อ่าทำไมถึงตอบข้อ C อ่ะ มันเป็นภาษาไทยใช่ไหมล่ะ มันเป็นภาษาไทยคุณอยู่ไหนนะคะ แต่หลักจริงๆแล้วนะคะ คุณอยู่ไหนเนี่ย มันต้องระบุนะคะ ระบุว่าคุณอยู่ไหน อย่างเช่น อ่า อย่างเช่น อ่า where you from ใช่ไหม เขาถามว่า อ่า where are you from อ่าเขาถามว่า where are you from คุณมาจากไหน เราต้องตอบว่าอะไร I'm I'm from I'm from อะไรดี Bangkok ฉันมาจาก อ่า กรุงเทพเนาะ I'm from Bangkok ถ้าจะ ถ้าต่างชาติถามเราก็ Bangkok Thailand เนาะ อ่า Bangkok Thailand อันนี้ได้เนาะ แต่ถ้าเขาถามว่า where are you where are you อ่า where are you แปลว่าคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนต้องระบุ อ่า ต้องระบุตำแหน่งด้วย อย่างเช่น อ่า อยู่ที่ไหนดี I I am uh, at home เนาะ I am at home ก็คืออยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ หรือ หรือจะเป็น อ่า อยู่ในครัวนะคะ am at the kitchen kitchen room อันนี้ก็คือห้องห้องครัวนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราพอจะทราบหรือยังคะว่ามันต้องตอบข้อไหน เนาะ โอเค ได้ไหมข้อนี้ ข้อนี้นะคะ สรุปแล้วข้อนี้ต้องตอบ Where are you from คุณมาจากไหนนั่นเอง แล้วเขาถึงจะตอบว่านครราชสีมา ถ้าถ้าจะตอบว่าอ่าถ้าจะถามว่า where are you ก็คือ เหมือนว่าตอนนี้คุณอยู่ไหน จะถามฉันทำไม ฉันก็นั่งสัมภาษณ์อยู่กับคุณ ใช่ไหมล่ะคะ โอเค <laughs> เพราะรู้อยู่แล้วว่ากำลังสัมภาษณ์กันอยู่ จะถามทำไมว่าคุณคุณอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ โอเค ฉะนั้นข้อนี้นะคะ มันเป็น อ่า เราเป็นคนไทยเนาะ เราก็ใช้ความรู้สึกการถามของคนไทยเข้าไปเนาะ บางครั้งเราก็ต้องพิจารณาดูดีๆนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B Where are you from นครราชสีมานะคะ โอเค วันนี้ได้เนาะ อ่า อย่างน้อยก็ผ่านครึ่งหนึ่งนะคะ ผ่านครึ่งหนึ่งนะคะ อ่า วันนี้มีใครสงสัยจะถามครูส้มอะไรไหมเอ่ย อ่า ครูอยากทราบมากเลยว่าทุกคนทำข้อสอบได้หรือเปล่า <laughs> เท่าที่ครูส้มติวให้เนี่ยมีบ้างไหมเอ่ย มีไหมคะ มีไหม ถ้ามีกดหนึ่งให้หน่อยค่ะ ครูว่ามีหลายข้ออยู่นะ อ่า วันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปเนาะ ก่อนจากกันไปก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประกาศผลสอบออกมานะคะ ให้ผ่านกันทุกคนเลยเนาะ ใครที่เข้ามาดูเข้ามาเรียนกับเพจพี่แป้งปั้นข้าราชการขอให้ผ่านทุกคนเลยนะคะ ผ่านทุกคนจะได้ไม่ต้องกลับมาอ่านหนังสืออีกนะคะ หรือถ้าไม่มั่นใจนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยพยายามลิสต์ข้อสอบที่เจอมาในข้อสอบว่าเจอข้อสอบแบบไหนจดไว้นะคะ จดไว้เผื่อจะได้ทำข้อสอบแล้วก็กลับไปดูว่าเราผิดพลาดตรงไหนนั่นเอง กลับไปแก้ไขตรงนั้นนะคะอ่ะกดหนึ่งมาให้โอเคมีอยู่นะคะอ่ะวันนี้ครูส้มต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะ วันนี้ครูส้มลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ